บีจีพ่ายศูนย์ต่อสี่ มาโน่มองต่าง ทีมชาติไทยได้ประโยชน์ ควันหลงหลังจาก บีจี ปทุม ยูไนเต็ดพ่ายให้กับอุราวะเรดส์ตัวแทนจากญี่ปุ่นไป ศูนย์ต่อสี่ ในรอบก่อนรองชนะเลิศ ฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง ทำให้ตกรอบในฟุตบอลรายการนี้ ทางด้านของมาโน่ โพลกิ้ง กุนซือทีมชาติไทยที่ติดตามการลงแข่งขันของ บีจี ปทุม ยูไนเต็ด รายการนี้มองว่านักเตะไทยได้ประโยชน์เป็นอย่างมาก โดยกุนซือช้างศึกได้เผยว่ายิ่งผู้เล่นทีมชาติของเราได้ลงเล่นเกมยากๆแบบนี้มากเท่าไหร่ เราก็สามารถเรียนรู้และแข่งขันได้มากขึ้นในอนาคต ขอให้ทีมระดับท็อปของไทยทำงานหนักเหมือน บี จี ทุกปี สำหรับทีมชาติไทยมีคิวลงเล่นฟีฟ่าเดย์ในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กันยายน ที่สนามสมโภช เจ็ดร้อย ปี จังหวัดเชียงใหม่ โดยมี สี่ ทีมลงทำการแข่งขัน ประกอบไปด้วยไทย ตรินิแดด ทาจิกิสถาน และมาเลเซีย